สวัสดีค่ะ แอร์ภัณฑิลาเองนะคะ ทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชม แอร์อยู่ที่ Paragon Department Store นะคะ กับแคมเปญ Love Department Lucky in Game Lucky in Love ค่ะ แคมเปญนี้เนี่ยนะคะ จะเผยเคล็ดรักแบบไม่ลับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช็อปใช้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ รอช้าไม่ได้นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยนะคะ แอร์มีคนมาการันตีนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตให้เฮงให้ปัง คุณแมนการินค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าชวนพี่แมนมา เพราะว่าแอนนึกถึงหน้าพี่แมนปุ๊บเนี่ยก็จะนึกถึงอะไรที่มันเป็นแบบเฮงเฮงปังปัง
ความเฮงความมูใช่ไหม
จริง ๆ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งความรัก แล้วก็เป็นเดือนแห่งความเฮงปังนั่นคือตรุษจีนด้วย
ใช่แล้ว
ใครที่อยากจะซื้อของให้แฟน ต้องเอาของไปไหว้ผู้ใหญ่ วันนี้พี่แมนจัดเลยนะ
วันนี้จัดให้เต็มเลย
เราเริ่มกันที่แผนกอะไรดีคะพ่อ
เราไปที่แผนก The Living ก่อนเลย
ชั้นสี่
ใช่แล้ว
โอ้ชอบมาก
พร้อมไหม
ลุยค่ะพ่อ
ถ้าพร้อมไปเลยครับผม
มาค่ะ มาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ แอร์และพี่แมนนะคะ อยู่กันที่แผนก The Living นะคะ ชั้น 4 ที่ Paragon Department Store นะคะ และตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้พ่อพูดถึงเตียง เราพาพ่อนะคะ มาอยู่ที่โซน bedding อยากจะถามพี่แมนในเรื่องของสีผ้าปูที่นอนดีกว่า แอร์ได้ยินมาว่าในการเลือกผ้าปูที่นอนเนี่ยมีผลด้วยนะต่อการใช้ชีวิต
มีจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสีเนี่ยต้องแยกเป็น2เรื่องก่อน
ค่ะ
เรื่องแรกเนี่ยเขาบอกว่าสีเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ก่อน เราเห็นสีแดงรู้สึกไง
อ๋อเราร้อนค่ะ
ร้อนแรงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้องการให้ห้องนอนเรามีความสนุกอ่ะเราต้องใช้สีแดงสีเหลืองสีส้ม แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามองอีกเรื่องนึงเขาเรียกว่าเรื่องของความเชื่อเราสามารถเอาไปเสริมในเรื่องของความเชื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคนเกิดวันจันทร์จะใช้เป็น
ค่ะ
mood tone สีเขียวทุกเฉดเลยเขียวสบายๆเขียวขี้ม้าก็ได้อย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลย
ค่ะ และถ้าคนเกิดวันอังคารล่ะคะพ่อ
อังคารใช้เป็น mood tone สีฟ้าน้ำเงินกรมครับ
ค่ะแล้ววันพุธค่ะ
วันพุธใช่ไหมถ้าเกิดไปวันพุธเนี่ยจะใช้เป็นโทนขาวเหลืองครีมจะ work
พฤหัสพ่อ
พฤหัสใช้เป็นโทนสีแดงหรือโทนสีทองก็ได้อาจจะมีคลิปทองนิดๆหน่อยๆดูแบบไฮโซหน่อยก็ได้
อ๋อ วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ใช้เป็นโทนสีชมพูครับและถ้าเกิดเป็นผู้ชายสามารถใช้ mood tone สีขาวเหลืองครีมได้เหมือนกัน
อ๋อวันเสาร์ล่ะคะ
วันเสาร์จะใช้เป็นโทนสีออกเข้มๆหน่อยอย่างเช่นสีกรมเข้มสีเทาเข้มหรือเป็นโทนสีดำเท่ๆไปเลยก็ได้
ค่ะ อ๋อวันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์จะใช้เป็นโทนสีส้มสีน้ำตาลหรืออาจจะเป็นสีแบบพวกแดงอิฐอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
เอาล่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้ ลองซื้อลองช้อปปิ้งใช้ได้ถูกจะได้เฮงจะได้ปังนะคะ แอร์ว่าเดี๋ยวแอร์พาคุณผู้ชมนะคะ ไปโซนต่อไปดีกว่านะคะ นั่นคือ Nature Market ซื้อของแบบว่า
ด้านนี้
ของตกแต่งบ้านที่เป็นแบบว่าต้นไม้ธรรมชาติค่ะคุณผู้ชมค่ะเชิญค่ะเชิญ
เชิญครับ
ว้าว มีให้เลือกตั้งแต่แบบมีดอกไม้ประดิษฐ์สามารถเอาไปวางเก๋ๆได้เลยแอร์ถามพี่แมนหน่อยดีกว่าว่าในเรื่องของการเลือกต้นไม้เนี่ยการมีต้นไม้อยู่ในบ้านมันดีไหมพี่
เยอะแยะมากมายเลย จริงๆเรื่องของการมีต้นไม้อยู่ในบ้านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าอยู่ห้องไหนอย่างเช่นห้องนอนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าเกิดอยากจะมีเข้าไปเติมในห้องนอนเนี่ยควรจะเป็นต้นไม้ที่แบบต้นไม้ประดิษฐ์แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ห้องอื่นห้องนั่งเล่นห้องครัวอย่างเงี้ยแนะนำเลยว่าต้นไม้มีก็จะ
ค่ะ อ๋อ
work มากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติของต้นไม้เวลาเรามองเนี่ยเรารู้สึกอะไรบ้างครับแอร์
สบายสบายตา
นะและอย่างนึงคือสีเขียวเขาเรียกว่าสีเรียกเงินด้วยเอาไว้สำหรับเติมเงินเข้ามาในกระเป๋าเรามากขึ้นเข้ามาในบ้านที่ง่ายขึ้น
อ๋อเหรอ ใครคนไหนนะคะที่อยากจะเพิ่มโซนสีเขียวในบ้านเนี่ยนะคะแนะนำให้มากันได้เลยค่ะที่ Nature Market นะคะมีครบจบเลยค่ะอีกหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้เดินผ่านมาพี่แมนแล้วเรายังไม่ได้แวะนั่นก็คือในโซนของเครื่องใช้ไฟฟ้ากับแผนก Power Mall เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะมีครบไงพี่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟทีวีโอ้และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ตอนนี้ต้องมีเลยเครื่องฟอกอากาศ
โอ้อันนี้สำคัญมากๆ
กำลังอยากได้
เพราะว่าอากาศตอนนี้นะครับโอ้โหมลภาวะบ้านเราฝุ่นเฟินเยอะแยะมากมาย
ไปดูกันหน่อยดีกว่าพี่ตามมาค่ะ
ไปดูไหมไป
ตอนนี้นะคะแอร์กับพี่แมนค่ะก็มาอยู่ที่แผนก Power Mall แล้วนะคะก็รวบรวมเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยพ่อ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่คะคุณพี่แนะนำหน่อยสิตอนนี้เนี่ยอยากจะได้เครื่องฟอกอากาศแบบพกพาเวลาเราไปทำงานเนี่ยพี่แมนเดี๋ยวให้พี่ว่าอธิบายให้ฟังนี่คือ
ใช่
ตัวนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศบีโมล่าครับ ก็คือตัวนี้ครับสามารถกรองฝุ่นฆ่าเชื้อกำจัดกลิ่นได้ครบเลย
นี่
หนูเห็นนี่มีผ่อนไงพี่แมน 0% 10 เดือนตกเดือนละ800ก็แบบเอ้ยได้อยู่แบบเดี๋ยวมาจัดนะคุณพี่นะเดี๋ยวขอเดินไปดูทั่วๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะพาพี่แมนไปดูโซน
<laughs>
lighting แสงไฟนิดนึง
ไปดิ เฮ้ยมันจำเป็นมากๆกับบ้าน
อ่ะ ได้เลยขอบคุณคุณพี่นะคะ
ขอบคุณนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซน lighting ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากถามพี่แมนหน่อยว่าแสงสว่างในบ้านมันมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับ มีความสำคัญแน่นอนนะครับคือเรื่องของอารมณ์ เรามองสีอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยู่ในห้องแบบดูมี feel แบบความโรแมนติกต่างๆก็สามารถเอาสีเข้ามาเติมเต็มได้
แล้วห้องไหนมันควรจะเป็นสีประมาณไหนคะพี่แมน
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกสีเนี่ยให้เหมาะสมอย่างเช่นถ้าเกิดแต่งหน้าต้องใช้ไฟขาวใช้ไฟส้มออกมาก็หน้าเทาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกสีเนี่ยต้องให้เหมาะด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้าจะหาไฟมาเติมในบ้านไฟเนี่ยนะครับความสว่างเนี่ยจะเป็นตัวเรียกทรัพย์เข้ามาในบ้านได้ง่ายขึ้น
ใช่ พูดจริงไหมเนี่ย
จริงมีเรื่องสำคัญที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือว่าบ้านเลขที่เนี่ยสมมติ
ค่ะ
AB ทับ CD เขาบอกว่าให้เอา
อ่ะ
C กับ D บวกกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตกเลข5บ้านนั้นน่ะต้องเติมไฟรอบบ้านจะเรียกทรัพย์ได้มากกว่าเลขอื่นอันนี้เป็นทริคดีๆสำหรับการเลือกไฟหรือความสว่างไว้ในบ้าน
หรอ การที่บ้านมีแสงสว่างที่ดีเนี่ยคุณผู้ชมค่ะในยามค่ำคืนเนี่ยแอร์ว่ามันก็ดีนะกันขโมยแล้วก็อย่างที่พี่แมนบอกเรียกทรัพย์ด้วย
เรียกทรัพย์ด้วย
เอาละไหนๆพ่อก็มาแล้วเนี่ยนะแอร์จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปแผนก Sport Mall ดีกว่า
โอ้ย
ไปดูดีกว่านะคะว่าที่ Sport Mall เนี่ยนะคะเขามีอะไรค่ะ ถึงแล้วค่ะกับแผนก Sport Mall นะคะต้องบอกว่าแผนกนี้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเครื่องแต่งกายกีฬาเท่านั้น
ครับผม
แต่ยังมีโซนของการเป็น camping outdoor ด้วย ช่วงนี้เนี่ยเขาฮิต camping กัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ เป็นไงพี่แมน
ชอบมาก
โซนแบบ camping outdoor ที่แอร์พามาดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ ของอุปกรณ์เก๋ๆ
อันนี้เอาไว้ไปแคมป์
ใช
นะบาง่ทีเนี่ยเราจะพกของชามใหญ่ๆมันก็ไม่เหมาะใช่ไหมต้องพกเล็กๆไป
ใช่ และอันนี้ก็คือพับเก็บคือทุกอย่างเนี่ย
พับเก็บเหลือนิดเดียวอะทุกอย่าง
ใช่ มันเก๋กูดมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวยงามมากนี่ไงมีถุงเก็บเห็นปะ
เฮ้ยพี่แอมไม่คิดนะว่าอุปกรณ์แบบนี้จะมาขายอยู่อันนี้สาบานไม่เคยรู้มาก่อน
ทำไมอะ เฮ้ยมันมีที่นี่ work
เจ๋งมากเลยอะพี่มันเก๋
ช่วงนี้คนชอบ
แล้วหลาย ๆ คนเนี่ยนะอยากออกไป camping ไงช่วงนี้ถูกป่ะอากาศช่วงนี้ก็กำลังดีอะไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะคะ ก็สามารถมาดูกันได้เลยนะคะ ที่แผนกนี้เนาะ
มีอุปกรณ์เข้าป่าไฟฉายหมดมีทุกอย่างครบ
เก๋กูดออกแคมป์ได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าใครคนไหนก็ตามที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยว อยากจะแนะนำอีกหนึ่งโซน Home Workout Tools ก็คือสามารถออกกำลังกายได้เลยในบ้าน นี่ไง ช่วงนี้เนี่ยอยู่บ้านยังไงให้ได้เอวฮูลาฮูปหน่อยค่ะ หรือว่าเนี่ยแอร์ออกกำลังกายโยคะอยู่แล้วช่วงนี้เขาห้ามออกไปยิมใช่ไหม
ก็ใช้อันนี้ได้
แล้วก็มีอุปกรณ์ที่สามารถเนี่ยออกกำลังกายที่บ้านได้ ถามพี่แมนถึงในเรื่องของเคล็ดลับด้านสุขภาพกันบ้างดีกว่าพี่ อยากรู้ว่ามันมีเลขมันมีสีอะไรที่ทำให้สุขภาพดีไหม
เรื่องของสุขภาพนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวเลขเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างถ้าเกิดเราใช้กลุ่มตัวเลขของปีนี้ก็คือ5989เนี่ยจะเป็นเลขเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพดีผู้ใหญ่เนี่ยเขาชอบเอาไปต่อท้ายชื่อไลน์ก็สามารถเอาเลขกลุ่มนี้ไปใช้ได้เหมือนกันและอีกอันนึงก็คือเรื่องของสีครับเขาบอกว่าสีโทนน้ำตาลสีโทนส้มก็จะเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพใครที่รู้สึกสุขภาพไม่ดีช่วงนี้ปวดหัวบ่อยรู้สึกเครียดก็สามารถใช้เป็นโทนสีนี้ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ก็สามารถเอาไปแบบว่าจะซื้อเสื้อผ้าออกกำลังกายก็ลองดูสีหน่อย เผื่อว่ามันจะสามารถช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยดูเหมือนแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
แข็งแรงขึ้น
อันนี้บอกตรงๆนะแอร์ไม่ค่อยเชื่อหรอกแต่เตรียมซื้อละช่วงนี้ไงเราก็ต้องรักษาสุขภาพไงพี่แมนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับ
พี่แมนจ๋ามีอีกหนึ่งโซนที่ไม่ไปไม่ได้คุณผู้ชมคะใครที่อยากดูของเก๋ๆพลาดไม่ได้ ไม่บอกตามมาดีกว่าค่ะมา อีกหนึ่งแผนกนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ไม่มาไม่ได้นะคะนั่นคือแผนก B Trend นั่นเอง ข้างในนี้นะพี่แมนจะมีพวกของเครื่องเขียนต่างๆมี gadget
ของเก๋ๆมีทุกสิ่งอย่างเลย
เก๋มาก ใครที่อยากหาซื้อของขวัญให้ใครเนี่ยอุ้ยเก๋กูดตามมาเลยดีกว่า มาค่ะ พี่แมนไออยากให้พี่แมนแนะนำหน่อยดีกว่า เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยต้องจับปากกาทุกวัน สีของปากกาเนี่ยมีความสำคัญยังไงคะพี่เกิดวันเสาร์
เกิดวันอะไร วันเสาร์ใช่ไหมเขาบอกว่าสีของปากกาต้องเป็นสีแดงจะรับทรัพย์เวลาเซ็นนู่นนี่นั่นได้เงินง่าย
เหรอ อ่ะแล้วถ้าคนเกิดวันอาทิตย์อ่ะ
คนเกิดวันอาทิตย์ต้องใช้ปากกาโทนสีเทาหรือสีม่วง
วันจันทร์พี่ไล่เลย
ไล่เลย คนเกิดวันจันทร์ใช้ปากกาโทนสีส้มสีน้ำตาลอันนี้ก็คือเรียกทรัพย์เลย
แล้วคนอังคารอ่ะ
คนเกิดวันอังคารใช้เป็นโทนสีดำ
วันพุธ
วันพุธเนี่ยจะแยกเป็นพุธกลางวันกับพุธกลางคืนถ้าเป็นพุธกลางวันเนี่ยใช้โทนสีฟ้าน้ำเงินกรม work เลยถ้าเป็นพุธกลางคืนจะใช้เป็นสีชมพูถ้าเป็นผู้ชายสามารถใช้ขาวเหลืองครีมได้
อ๋อ พฤหัสเหรอคะ
พฤหัสใช้ขาวเหลืองครีม
วันศุกร์
วันศุกร์ใช้สีเขียวครับได้ทุกเฉดเลย
นี่ต้องจัดนะคุณผู้ชมคะแอร์อยากรู้มันมีผลยังไงพี่แมน
ก็สามารถเรียกทรัพย์ได้ง่ายขึ้นปกติปากกาเนี่ยเราไว้ทำงานอยู่แล้วเราทำงานเพื่ออะไรเพื่อได้ตังค์ได้ทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกสีที่มีความสัมพันธ์กับทรัพย์มันต้องเลือกสีให้เหมาะสม
ใช่ ใช่ ค่ะ เอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะในเทศกาลของการให้แบบนี้นะหลายๆคนมีแฟน
อืม
มีคนที่รู้ใจแอร์ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ควรจะซื้อให้นะก็คือปากกา
อืมถูกต้อง
ถูกไหมพี่แมนเขาต้องหยิบเขาต้องจับต้องใช้ทุกวันและ
เราดูวันเขาเขาเกิดวันไหนเราไปซื้อให้เขาอ๋อมันมีกิมมิค
ใช่ มันมีเรื่องราวถือว่าเราเป็นคนใส่ใจและที่สำคัญที่นี่นี่นะคะเขามีบริการสลักชื่อลงบนปากกาคุณเลือกนี่เห็นเครื่องไหม
โอ้ยจริงปะเนี่ย อันนี้เหรอ
ใช่นอกจากสีปากกาแล้วเนี่ยแอร์อยากรู้ว่ามันมี trick ไหมอย่างเช่นสลักเลขลงบนปากกาแล้วใช้ปุ๊บเนี่ยการงานเข้าการเงินเข้าอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีปากกาดีๆสักด้ามเนี่ยพกติดตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นการเอาเลขดีๆมาไว้รอบตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถหาแบบนี้มาไว้ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเน้นเรื่องของการเงินเราสามารถหาเลข7824เอาไปสลักลงปากกาเราแบบอยากจะไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับการงานที่ดีเราใช้เป็น4159อยากพกเรื่องของความรัก
พูดจริงปะเนี่ย
เหมือนเติมเลขรอบตัว
ดีมาก
ก็สามารถใช้เป็น3659ได้
คุณพี่หนูอยากได้ทุกเลขเลยเอาไงดีอะ
ปากกาสีด้ามครับผมคุณพี่ครับ
อยากได้การงานการเงินความรักอะ
เรื่องต่อไปเรื่องของสุขภาพ
เฮ้ยสุขภาพอีก
สำคัญไหมล่ะ
สำคัญมาก
สำคัญในช่วงนี้นะเพราะนั้นเนี่ย
ใช่
เลขสุขภาพต้องใช้เป็น5989 4ตัวสลักที่ปากกาเลยจบ
คุณพระค่าสลักแพงไหมคุณพี่
ฟร
สลักฟรี แผนกต่อไปคุณผู้ชมคะยังไม่หมดกับแผนกนี้เลยค่ะแผนก Kids Planet กับโซนตุ๊กตาจ้า
ไปเลยไหม
มากันเลยค่ะ Oh my god
มีแต่ของเด็กเต็มไปหมดเลย
ชอบมากคือเขาแผนก Kids Planet นะแต่แอร์รู้สึกว่าแอร์ยังชอบเลยอ่ะพี่แต่ว่าความเจ๋งของที่นี่นะพี่
ยังไงครับ
ตุ๊กตาที่เนี่ยสามารถปักชื่อได้กับร้านนี้เลยนะคะ Jelly Cat คุณผู้ชมค่ะนี่ไงพี่แม่เนี่ยของแอร์เนี่ยแอร์ก็เป็นแบบว่า bunny แอร์ใช่ป่ะ
อ่า
ก็ต้องนี่จัดกระต่ายไว้หน่อยเสริมจินตนาการเด็กนะถ้าสมมติว่าตอนนี้มีแบบว่าลูกเพื่อนจะคลอดหรืออะไรเงี้ยทำไปเป็นชื่อปักชื่อเราเป็นของขวัญให้เขาน่ารักหรือสมมุติว่าจะให้แฟนก็ปักชื่อแฟนกับชื่อเรา
อืม เฮ้ยก็น่ารักนะอันเนี้ย ได้เหมือนกันใช่ไหม
ก็วางไว้แบบ2ตัวอยู่คู่กันเรานะคะได้มาเดินดูตุ๊กตาน่ารักน่ารักกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปหาของขวัญให้สี่ภรรยาพี่ดีกว่า
สองตัว ครับ ช่วยเลือกนะ
แอร์อยากให้ตัวเองด้วยกับแผนก Watch Gallery นะคะ
โอ้อยากได้พอดี
ใส่นาฬิกาแบบไหนเฮงใส่นาฬิกาแบบไหนปังต้องจัดค่ะพี่แมน
จัดครับผมป่ะ
มาค่ะทางนี้นี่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 วู้ ถึงแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะกับแผนก Watch Gallery ค่ะ
ครับผม
ต้องถามพี่แมนหน่อยดีกว่าว่าในเรื่องของการเลือกซื้อนาฬิกาดีๆให้กับตัวเองหรือว่าซื้อนาฬิกาให้กับคนรักมันมีทริคในการเลือกไหมพี่
อันดับแรกต้องเอาไปจำนำแล้วได้มูลค่า
บ้าบอ
ล้อเล่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเลือกนาฬิกาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
เออ
อันดับแรกคือเลือก
ค่ะ
character ก่อน เลือกให้เหมาะสมว่าคนที่เราจะไปให้เนี่ยเขามี character แบบไหน อย่างเช่นบางคนเขาแบบเป็นคนทำงานจริงจัง
อืม
นาฬิกาก็ต้องดูแบบมีตัวเลขดูแบบแต่ละคนก็จะมี
ค่ะ
character ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วอย่างหนึงเขาบอกว่าความหมายของการให้นาฬิกาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแสดงถึงความรู้สึกดีๆ เหมือนว่าเราจะได้มีเวลาให้กันด้วยเพราะว่ายุคนี้เนี่ยคนเราเนี่ยต่างคนต่างทำงานกันหมดอ่ะ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้นาฬิกาเห็นปุ๊บนึกถึงกัน
อืม อา
แล้วก็เป็นตัวแทนของคำว่ามีเวลาให้กันแค่นั้นเอง
โอ๊ยน่ารักนะจริงๆต้องบอกว่านาฬิกานะคะเป็นของขวัญอีกหนึ่งอย่างนะคะที่แสดงความหมายดีๆนะไม่ว่าคุณจะเอาไปให้ใครหรือว่าใส่ให้กับตัวเองอะถ้างั้นขอถามเรื่อง
นะ ใช่
insight นิดนึงดีกว่าพี่แมนอยากรู้ว่ามันมีฤกษ์ยามไหมอย่างเช่นวันนี้ฉันจะต้องออกไปคุยงานต้องออกเวลาไหนดี
ถ้าเกิดสมมติว่าต้องการเน้นในเรื่องของการคุยงาน พยายามให้หน่วยเวลาเนี่ยมีเลข 4 อยู่ในหน่วยเวลา แต่ถ้าเกิดสมมติออกเดทจะต้องมีธรรมชาติเลข 6 ครับในหน่วยเวลาด้วย
ก็เป็นทริคอีกหนึ่งอย่างนะคุณผู้ชมค่ะก็ลองเอาไปใช้กันดูนะเผื่อว่าเราจะได้เฮงขึ้นปังขึ้นนะคะยังไงคุณผู้ชมเนี่ยนะคะก็สามารถมาช็อปกันได้เลยนะคะต้องบอกว่าโอ้โหของที่ Paragon Department Store เนี่ยนะคะมีให้เลือกสรรทุกอย่างจริงๆอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะพี่แมนที่วันนี้แอร์พาคุณผู้ชมกับพี่แมนเนี่ยได้เดินดูนะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แมนด้วยนะสำหรับเคล็ดลับดีๆนะที่เอามาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ครับ ยินดีครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะเป็นเทศกาลแห่งการช้อปปิ้งอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเทศกาลแห่งความรัก
ใช่แล้ว
หรือว่าตรุษจีนด้วยนะคะมาช็อปกันได้ค่ะเพราะว่าของเขาเนี่ยนะคะมีโปรโมชั่นงาน Chinese New Year Joy Luck Love ตั้งแต่วันนี้ค่ะไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะรับส่วนลดสูงสุด 40% ค่ะเมื่อช็อปครบนะคะหรือว่าใช้คะแนน M Point นะคะและสำหรับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์พิเศษมากๆค่ะผู้ที่ถือบัตร M Card หรือว่า SCB M Visa เนี่ยนะคะรับคืนสูงสุด 2,400 บาทที่ห้างพารากอนนะคะและห้างในเครือ The Mall Group ทุกสาขาเลยค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะคุณผู้ชมค่ะเหมือนช็อปในห้างได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะผ่านช่องทาง M Chat and Shop นะคะหรือว่า Call to Order นะคะหรือว่า Facebook Live M Card Shop นะคะมีดีลเด็ดโปรโดนไม่แพ้กันเลยค่ะวันนี้นะคะแอร์และพี่แมนขอตัวไปช้อปปิ้งต่อก่อนเพราะว่าเมื่อสักครู่สั่งปากกาไว้สิ
อืม
สั่งตุ๊กตาเอาไว้อะผ้าปูเตียงก็ต้องดู
เต็มเลย โอ้
เครื่องฟอกอากาศก็ต้องซื้อเดี๋ยวไปเคลียร์นิดนึงอ่ะพี่แมนเดี๋ยวจัดการเนาะ
อ่ะ ฮะ
พี่ก็ต้องจ่ายตังค์
พี่จ่ายเหรอ ใช่เหรอ
ใช่วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
พี่สายเปย์อะเดี๋ยวหนูบอกให้พี่
ใช่เหรอ